มูลค่าทรัพย์สินให้พิจารณาตามราคาทรัพย์สินณ วันที่คำพิพากษาหรือคำสั่งศาลเป็นที่ยุติ ในกรณีที่เป็นทรัพย์สิน ที่จะมีการขายทอดตลาดให้ถือตามราคา ที่ได้รับจากการขายทอดตลาดโดยหักค่าภาระติดพันและ เป็นรายได้ของแผ่นดินแล้ว พี่น้องดูตามต่อเถอะครับว่า เขาระบุชัดเจนว่ากรณีผู้แจ้งเบาะแสไม่ประสงค์จะเปิดเผยตนมีกรณีผู้แจ้งเบาะแสต้องการเปิดเผยตนคือวางไว้ล็อกไว้หมดและผมเชื่อว่าผู้รับสินบนกรณีนี้ก็จะเป็นผู้แจ้งเบาะแสที่ไม่เปิดเผยตน นะครับเช่นบอกว่าให้ผู้แจ้งเบาะแสนำบันทึกข้อความการรับแจ้งเบาะแสคู่ฉบับที่ตนเก็บรักษาไว้มาแจ้งต่อคณะกรรมการตรวจสอบให้คณะกรรมการตรวจสอบสอบยันกับบันทึกข้อความการรับแจ้งเบาะแสต้นฉบับ ที่มีผู้รับแจ้งเบาะแสเก็บเอาไว้เมื่อเห็นว่าถูกต้องตรงกันก็ให้จ่ายเงินสินบนได้ เห็นไหมครับ ความลับก็จะถูกปกปิดไว้ทั้งหมด ที่น่าสนใจต่อมาครับ ข้อที่ 9 ให้คณะกรรมการตรวจสอบ จ่ายเงินสินบนให้แก่ผู้แจ้งเบาะแสภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตกเป็นของแผ่นดินในกรณีที่มีการขายทอดตลาดหลักทรัพย์ให้นับระยะเวลา 30 วัน ตั้งแต่วันที่เสร็จสิ้นการขายทอดตลาดและเงินจากการขายทอดตลาดตกเป็นของแผ่นดินแล้วนั่นหมายความว่าจะต้องมีการจ่ายเงิน สินบนรางวัลนำจับ กว่า 11,500 ล้านภายในวันที่ 26 มีนาคมนะครับ ข้อที่น่าสนใจต่อไปครับ ระเบียบนี้มีผลบังคับ ใช้จนถึงวัน ที่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสอบ สิ้นสุดลง นะครับ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรนะครับอ่านต่อนะครับผู้แจ้งเบาะแสในระหว่างที่ระเบียบนี้มีผลบังคับใช้ คงมีสิทธิ์ในการรับเงินสินบนต่อไป โดยอำนาจหน้าที่ในการจ่ายเงินสินบนโอนไปยังหน่วยงานอื่น หน่วยงานอื่นที่ว่าก็คือปปช.เพื่อดำเนินการตามอำนาจ ตามประกาศของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขฉบับที่ 30 หรือกระทรวงการคลังแล้วแต่กรณี ข้อ 11 ให้ประธานคณะกรรมการตรวจสอบเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ ประกาศณวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2549 ลงชื่อนายนามยิ้มแย้มประธานคณะกรรมการตรวจสอบ ที่ออกมาปฏิเสธ ตัวคตส.เนี่ยเป็นพนักงานสอบคุณรับไม่ได้ แต่นอมินีสิครับ ที่คุณอุปโลกผมตั้งข้อสงสัยเลย เพราะทรัพย์สิน 76,000 กว่าล้านนั้น อยู่ในบัญชีธนาคารจากการขายหุ้น เพียงแค่นายนามยิ้มแย้ม ถามไปยังธนาคารแห่งประเทศไทย วันเดียวก็รู้ว่าบัญชีอยู่ในธนาคารอะไรบ้าง แต่พฤติกรรมของคณะกรรมการคตส.ทยอยเปิดนะครับสัปดาห์ละไม่กี่บัญชีสัปดาห์นี้หมื่นล้านสัปดาห์นี้หมื่นล้านสัปดาห์นี้หมื่นล้านพฤติกรรมเพื่อต้องการสร้างนอมินีเพื่อมารับสินบนรางวัลนำจับก้อนแรกในขณะนี้11,500 ล้านขอให้จำเริญเถอะครับ นี่เป็นระเบียบคณะกรรมการตรวจสอบและยังมีผลบังคับอยู่ ประเด็นต่อมาครับ ที่ทางศาลฎีกา ประกาศยอมรับ ว่าคณะกรรมการคตช.และคตส.นั้น ได้รับการแต่งตั้งโดยชอบ โดยอ้างว่า พลเอกสนธิบุญยรัตกลินเป็นรัฐาธิปัตย์ คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าพลเอกสนธิบุญยรัตกลินเป็นรัฐาธิปัตย์จริง ทำไมพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน จึงไปให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พลเอกสนธิเป็นประธานคปค.เพราะฉะนั้น ถ้าพลเอกสนธิเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ ตัวเองต้องไม่ได้รับการโปรดเกล้า เพราะตัวเองมีอำนาจสูงสุดของรัฐในขณะนั้น การที่พลเอกสนธิได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แสดงว่าพลเอกสนธิไม่ได้เป็นองค์รัฐาธิปัตย์นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ประกาศคณะปฏิรูป การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฉบับที่ 19 เรื่องให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญบางฉบับมีผลบังคับใช้ต่อไป เพื่อให้การดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นไปอย่างต่อเนื่อง สมควรปรับปรุงพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 2542 นะครับ ซึ่ง นะครับในข้อที่ 1 ให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2542 มีผลบังคับต่อไป โดยให้งดการบังคับใช้ในบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการสรรหา กระบวนการสรรหาตามรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ขั้นตอนของคณะกรรมการสรรหา จนกระทั่งขั้นตอนถึงวุฒิสภานี่เรียกว่ากระบวนการสรรหา นะครับยกเลิกขั้นตอนนี้ นี่ยึดอำนาจเสร็จยกเลิกขั้นตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.พุทธศักราช 2542 มาตรา 12 ระบุอย่างชัดเจนว่า กรรมการมีวาระดำรงตำแหน่ง 9 ปีนับแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งและให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว ถ้ามาตรา 12 เนี่ยนะครับมีการแก้ไข ก็จะต้องบอกว่ากรรมการมีวาระการดำรงตำแหน่ง 9 ปีนับแต่วันพลเอกสนธิบุญยรัตกลินแต่งตั้งและให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวนี่เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์มาตรา 12 จึงระบุว่าดำรงตำแหน่ง 9 ปีนับตั้งแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง แต่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง บอกว่าพลเอกสนธิเป็นรัฐาธิปัตย์ และเวลานี้พลเอกสนธิเป็นใคร เป็นชายไทยที่จดทะเบียนสมรสซ้อน และวันนี้ก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคมาตุภูมิ นะครับเป็นนักการเมืองเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการแสดงบัญชีทรัพย์สินเพราะฉะนั้น การที่ศาลฎีกายอมรับการกระทำของพลเอกสนธิว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง ทุกคนต้องถึงบางอ้อเลยว่าการรัฐประหาร 19 กันยายนนั้น ได้มีประธานศาลฎีกาเป็นหนึ่งของขบวนการปล้นประชาธิปไตยและไปรับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายวิรัชชินวินิตกุลก่อนการยึดอำนาจ เป็นเลขาประธานศาลฎีกา มาแถลงข่าวเป็นระยะระยะ จนกระทั่งร่วมกับนายไพโรจน์นวานุชผู้พิพากษาในศาลปกครอง คนของพลเอกเปรมติลสุรานนท์ที่โทรศัพท์ถึงพลตำรวจตรีพีรพันธ์เปรมพุติ บอกให้กกต.ลาออกบอกว่าพลเอกเปรมเข้าเฝ้าทุกวัน สั่งการสารพัดนอกเหนือจากการทำหน้าที่ของศาล รู้ผลคดีของกกต.ที่ถูกพรรคประชาธิปัตย์ฟ้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับนายวิรัชชินวินิตกุลก็มาเป็นเลขาศาลยุติธรรมนายไพโรจน์นวานุชก็เป็นคนติดตัวประธานศาลฎีกา เพราะฉะนั้น องค์คณะในศาลฎีกา9คน ได้มีการลาออกลาออกเข้าลาออกและแต่งตั้งใหม่4ครั้ง และตอนท้ายผมจะได้อธิบายว่าใครเป็นใคร ณวันนี้เนี่ยนะครับ ผมต้องขอเรียนว่า สิ่งที่ผมจะต้องอธิบายต่อไปนี้นั้น คณะทีมงานฝ่ายกฎหมาย เขาได้ฟังทั้ง7 ชั่วโมง และติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น และได้สรุปความให้ผม คือผมเองอาจจะมองได้มิติได้อย่างไม่ครบถ้วน แต่เขาได้แกะในทุกประเด็น และนะครับถ้ามีปัญหาต้องถูกดำเนินคดี ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวก็แล้วกัน ประเด็นข้อน่าสงสัย เพราะว่าการตัดสินในวันที่ 26 นั้น พฤติกรรมที่น่าสงสัยก็คือว่า คนที่เกิดมาเป็นคนไทย เราไม่เคยเห็นผู้พิพากษาคนใด ไม่ว่าจะไปตัดสิน